สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอีสานพระเครื่องนะครับ วันนี้จะพามาชมพระปิดตานะครับ ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับ ดูสภาพนะครับ พี่ๆน้าๆท่านไหน ทราบที่คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะครับ เป็นพระปิดตา ผงรักก็ยังติดอยู่นะครับ สีทองทองนะครับ สวยๆนะครับ เนื้อดินนะครับผม คราบกรุ ด้านล่างนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ กล้องอาจจะไม่ชัดนิดนึง สภาพนะครับ คราบกรุยังติดอยู่นะครับ ผงรัก ชัดมากเลยนะครับ พระปิดตาครับ พี่ๆน้าๆท่านไหนทราบที่ คอมเมนต์บอกใต้คลิปด้วยนะครับผม เนื้อดินนะฮะ สวยมากเลยครับ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ ครับวันนี้ นำพระปิดตามาให้ พี่ๆน้าๆได้รับชมนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานพระเครื่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เผื่อมีคลิปใหม่ๆหาพระใหม่ๆมาให้รับชมนะครับ สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ